ส้มตำยายเพลิง เจ้าดังเมืองอำนาจเจริญจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำร้านดังเมืองอำนาจเด้อจ้า สิเป็นร้านใดไปบ่ได้นอกจากร้านส้มตำยายเพลิงนั่นเอง
ออนซอนครก
ผมสั่งพิเศษ
มาเบิ่งวิธีการเพิ่นคนเลคนเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า อันนี้สิเป็นบักหุ่งเนาะจ้าที่เพิ่นเตรียมไว้ยำ บักหุ่งหรือว่ามะละกอนั่นแหละจ้า เพิ่นเตรียมไว้ยำยำยำมาใส่เนาะ เป็นตอนเป็นตอนเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยจ้า ตอนใหญ่แบบเป็นคำเป็นคำ ยำกรุบกรุบกรอบกรอบ อุ้ย เว้ามาก็น้ำลายแตกพี่น้อง ออนซอนครกเพิ่นคักจ้ากับสากนี่เบิ่งแหน่ เห็นเพิ่นยั่วยั่วก็ปวดแขนนำเพิ่นจ้า เพื่อสิยั่วได้เนาะ เพื่อสิเข้ารสชาติของเพิ่น ยั่วเพิ่นก็ใช้เวลาอยู่เด้อจ้า หนูก็ยืนเบิ่งตั้งโดนจ้า เพื่อเพิ่นสิได้เนาะ ยืนถ่ายอยู่นี่ก็ โอ้ย กลิ่นหอมเตะดังฮวยฮวยอยู่จ้า เว้าแล้วก็อยากกินอีก เว้ย น้ำลายแตก ถ้ามีโอกาสได้ผ่านแวะกินอีกแน่นอนจ้า แซ่บติดใจขนาดเลย เบิ่งสีสันแล้วบ่ต้องห่วงความเผ็ดความนัวจ้า ถึงใจแน่นอน เบิ่งแหน่สวดครกโจ้โก้พี่น้องเอ้ย อันนี้ไปทันเวลาเพิ่น อั่น ปรุงพอดีเนาะจ้า ถามเพิ่นว่าครกหนึ่งได้จักถุง เพิ่นว่าครกหนึ่งได้ร้อยถึงร้อยห้าสิบถุงเลยเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย ก็เบิ่งครกเพิ่นแหน่เนาะ บักใหญ่หนึ่งได้ตั้งร้อยกว่าถุง อุ้ย ออนซอนคัก แต่นี่ก็ยังสิเฮ็ดนำบ่ทันเนาะจ้า ออเดอร์เพิ่นหลายคัก นี่ระหว่างที่รอเราก็สักรูปก่อน <laughs> ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อจ้า ก่อนสิถ่ายก็ได้เนาะ ระหว่างที่รอเราก็มานับเบิ่งออเดอร์เนาะจ้าว่าเราได้เท่าใดแล้ว และเราก็สิเอาไปเผื่อนำเด้อจ้า เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเกินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถุงบักนาวเพิ่นเนาะจ้า น่าจะเป็นบักนาวสดแหละที่เพิ่นบีบเพิ่นคั้นไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอจ้า ออนซอนคักมีแต่หน่วยงามงามเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า อั่น ตอนบักหุ่งเพิ่น จั่งแม่นกรอบกรุบกรุบคัก นี่ระหว่างที่รอเนาะจ้า เราก็สิมารัดถุงช่วยเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนำบ่ทัน ออเดอร์เพิ่นหลายแรง นี่ครกนี้ก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า เป็นใดพี่น้องสวดโจโก้อยู่ อืม น้ำลายแตก เว้ามานี่ก็อยากอีกแล้วเด้อ <laughs> สวดโจโก้เลย โอ้ย ตอนบักหุ่งนี่ก็พอดีคำพอดีคำเลยเด้อ พอดีกรอบกรุบกรุบเลย ที่เด็ดเพิ่นก็อยู่ที่ตอนบักหุ่งนี่แหละเนาะจ้า เป็นเทื่อแรกเนาะจ้าที่ได้มาเห็นเพิ่นปรุง ได้มาเห็นเพิ่นคอเลคอเลเนาะจ้า สดสดร้อนร้อนเลย ได้มาเห็นครกบักใหญ่บักโตครกยักษ์ครกใหญ่คักจ้า เอ้ย ผ่านไปผ่านมาแวะอีกแน่นอนจ้า รสชาติติดอกติดใจแรงพี่น้องเอ้ย รับรองบ่ผิดหวังเด้อ ส้มตำยายเพลิง เจ้าดังเมืองอำนาจเจริญจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า